สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำน้ำปลาหวาน เอ่อ น้ำปลาหวานมะม่วงนะคะ คราวนี้สูตรอันนี้ของดิฉันเป็นสูตรโบราณที่คุณแม่ทำนะคะ ในนี้จะใส่น้ำตาลปี๊บไปแล้วนะคะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็จะเป็นเคยกุ้งแห้งนะคะ คือเป็นกะปิอะค่ะ แต่เป็นกะปิที่มีมีเนื้อแต่เนื้อกุ้งนะคะ ที่จะลงกระทะไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวจะเคี่ยว จะเคี่ยวอันนี้อย่างเดียวเลยก่อนนะคะ แล้วก็เครื่อง ที่จะใส่ก็จะเป็นกุ้งแห้งนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูหั่น นะคะ พริกขี้หนูหั่นกุ้งแห้ง แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือหอมแดงนะคะ หอมแดง แล้วเดี๋ยวเราจะเคี่ยว น้ำตาลให้เหนียวก่อน แล้วจึงจะลงด้วย กุ้งแห้ง ในในนี้นี้ในสูตรของดิฉันนี่จะมีปลาป่น เป็นแบบปลากดแก้วนะคะ ผสมอยู่ในนี้ด้วยนะคะ ในนี้จะมีเนื้อปลา เนื้อปลาแห้งผสมอยู่ด้วยนะคะ ผสมอันนี้เราปั่นด้วยกับกุ้งแห้งนะคะ ล้างให้เรียบร้อย แล้วก็ปั่น แล้วก็พริกขี้หนูเนี่ย เอ่อพริกขี้หนูเนี่ยแล้วแต่คนชอบเผ็ดไม่เผ็ดนะคะ แล้วก็จะใส่แค่นี้ก็พอนะคะ เพื่อรสกลางๆ นะคะ ดังนั้นก็เดี๋ยวขอเคี่ยว น้ำปลาหวาน วันนี้ออกมาทำนอกบ้านเช่นเคยนะคะ เพราะกลิ่นพวกนี้จะอบอวลมากค่ะ ตอนนี้เราก็จะเคี่ยวแล้วนะคะ เคี่ยว เคี่ยวน้ำตาล น้ำปลานะคะ เอาให้เหนียวนะคะ เดี๋ยวลดไฟนะคะ ลดไฟ ลดไฟหน่อย อันนี้ก็จะลดไฟ เคี่ยวได้พอ พอหอมแล้วนะคะ เราก็จะ เอาเนี่ยค่ะ กุ้งแห้ง ปลาป่นที่ป่นไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วพริก ลงไปเลยนะคะ ก็ได้แล้วนะคะ สีได้แล้วนะคะ แล้วก็งวด หอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ น้ำพริกมะม่วง น้ำปลาหวานเราก็เสร็จแล้วนะคะ เอ่อ ปรากฏว่า <coughs> มะม่วง อันนี้คือมะม่วง เอ่อเพชรบ้านลาด ปรากฏว่าตอกแล้ว ออกจะสุกนิดนึงนะคะ มันก็จะไม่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 อร่อย ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ฟ้าลั่นนะคะ ซึ่งก็ ออกจะอมเปรี้ยวนิดนึง ดังนั้นก็ น้ำปลาหวานของเรา มะม่วงน้ำปลาหวานของเราก็เสร็จ อ่าแจกจ่ายสมาชิก ลองชิมดูสิคะ อันนี้จะจิ้มก่อนเลยค่ะ จิ้มดูสิ ว่าจะยังไง อืม มันชื่นใจนะยามบ่าย ได้ยินเสียงไหมคะ น้ำปลาหวาน มะม่วงน้ำปลาหวาน by Patty นะคะเอาอีกทีหนึ่งค่ะ น้ำลายหยดเลยค่ะ อ้ำ <laughs> กวนประสาทสมาชิกนะคะ บ๊ายบายค่ะ วันนี้สูตร น้ำปลาหวานมะม่วงน้ำปลาหวานสูตรโบราณนะคะใช้กุ้งแห้ง ใช้ปลาแห้ง ผสมลงไปหอมแดงนะคะน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำปลา มีกุ้งเคยป่นนิดนึง คือจริงๆเราจะใช้น้ำปลาคำว่าน้ำปลาหวานอย่างเดียวไม่ได้มันเหมือนกะปิหวานป่นไปนิดนึงสูตรของที่ฉันเนี่ยชอบ apply ค่ะ ไม่เจาะจงอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แต่ขอออกมาให้มันอร่อยแล้วก็ ใช้ได้เป็นพอถูกใจเราถูกใจคนทานก็โอเคนะคะบ๊ายบายค่ะ